กะทิ วันนี้หนูทำอะไร ฮะ วันนี้หนูผิดอีกไหม หนูกัดผ้าห่มป่ะวันเนี้ย กัดเปล่า ฮะ ขอโทษก่อน ขอโทษยายก่อนเร็วยายเอา เนี่ย ขอโทษก่อน วันนี้หนูกัดอีกเปล่า ฮะ วันนี้หนูกัดผ้าห่มอีกป่ะ กระจายเอาเอาพี่หมีมาเอาพี่หมีมาเร็วๆพี่หมีอ่ะพี่หมี เร็ว กะทิ เร็วๆเอาเอาพี่หมีมาเอาพี่หมีมาให้ยายเร็วมาเร็วเร็วเร็วมามาเร็วสิเร็ว เร็ว เร็วเอ๊ เอ๊ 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 เร็วกระจาย กระจาย เอาพี่หมีมาให้ยายเร็วๆกระจาย เร็ว แล้วเดี๋ยววันนี้ยายไปทำแกงส้มดีกว่าไปทำคลิป ทำแกงส้มอะไรดีเนาะทำแกงส้ม มะละกอ แกงส้มมะละกอฮอกไกโด <laughs> ไหนไหนไหนกินอะไรกินอะไรกัดอะไร ฮะหนูเคี้ยวอะไรมาเร็วๆเดี๋ยวยายเอาขนมให้กินเร็วๆเข้าเร็วๆมาหายายเอาพี่หมีมาเร็วๆพี่หมีอ่ะ เอาพี่หมีมา ไปอาบน้ำกันดีกว่าวิวิ วิ วิอาบน้ำไหม อาบน้ำป่ะ ฮะหนูชอบอาบน้ำใช่ไหมคะเอาเปล่าเอาป่ะหยุดพอ เอาพี่หมีมาเร็วๆนั่งนั่งเอาพี่หมีมา พี่หมีอ่ะพี่หมี เร็วเอาพี่หมีมาให้ยายเลยสิพี่หมีอยู่ไหนพี่หมีพี่หมีพี่หมีครับพี่หมีมาให้ยาย ไม่เอาไม่เอาเอาพี่หมีมาให้ยายเร็วๆสิ เร็ว เร็ว เร็วกินอะไรอะกินกินแล้วก็เล่น ฮะอันนั้นเอาง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนโอ้เราไม่สนเราไม่สน ทำไม่สนละละ ละไม่สนละ ละเอาพี่หมีมาเร็วๆพี่หมีอ่ะพี่หมีเอ๊ พี่หมีพี่หมีพี่หมี เอ๊พี่หมีพี่หมีง่วงนอนละ ทิ้งง่วงนอนละ ฮะ ได้เวลานอนแล้วล่ะ ละโอ้ ต้องให้ยายมากล่อมป่ะ ต้องให้ยายมากล่อมเอ๊ะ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 ป่ะ ฮะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ่ะอ่ะเอากินนึงนะกินกินเล่นเล่น เอากินกินเล่นเล่นเหรอ เอากินน้ำกินน้ำกินน้ำ เออกินน้ำ กินน้ำ อืม กินอาหารก็กินเล่นเล่น กินจริงๆสักทีสิเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว น่ะข้าไปเล่นอย่างนั้นน่ะน่ะน่ะมันเป็นยังไง มันบลามกา ฮะ บลามกา ล่ะ มันบลามกา อืม นั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วๆนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงสวยๆหวัดดีสวยๆหวัดดีก่อนหวัดดียายก่อนหวัดดียายก่อนเร็วๆเร็ว นั่งลงเร็วๆสินั่งลงนั่งลงโอ้ยาย ยายจ๋า ยายไปทำแกงส้มเหอะไม่ต้องมายุ่งกะทิเลย เนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอ๊ะวันนี้ยายจะทำแกงส้มมะละกอ ทำตำพริกแกงเองถึงจะอร่อยซื้อไม่อร่อยเนาะ ฮะเออทำเมินทำเมินขาย ขายกัดผ้าห่ม ไม่ต้องมาทำหูลู่เลย เย็บไม่ไหวแล้วน่ะ ฮะ ขาย เอาพี่หมีมาให้ยายพี่หมีขอโทษก่อนงั้นขอโทษยายก่อนเดี๋ยวยายไปทำแกงต้มแล้วเร็วขอโทษยายก่อน แล้วกว่าจะทำพริกแกงเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จก็สองชั่วโมงได้มั้ง โอ้นอนละนอนละโอ้อย่ามายุ่งกะทิเลยทิ้งว่างนอนแล้ว ทิ้งว่างนอนละไหนไหนเอาพี่หมีมาก่อนแล้วพี่หมีมาให้ยายก่อนแล้วพี่หมีอ่ะพี่หมีพี่หมี พี่หมี พี่หมีเอ้ย พี่หมีเอ้ยยายไปทำแกงส้มแล้วนะ นะจ๊ะ หรือจะไปอาบน้ำชอบปะชอบอาบน้ำไหม อาบน้ำไหม อาบน้ำเปล่า หรือไปเที่ยว ไปเที่ยวเร็ว ไปเที่ยว เร็วมีคนมารับแล้ว <laughs> ยายชอบโกหก ยายชอบโกหกที่ ที่อยากไปเที่ยว ที่อยากไปว่ายน้ำ ที่อยากไปเดินสวน แน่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 ไหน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 โอ้นั่งก่อนนั่งก่อนเร็วๆนั่งก่อนเร็วๆ นั่งจอเตรียมเตรียม จอเตรียมเตรียมเร็วจอเตรียมเตรียม เร็ว พี่หมีเอาพี่หมีมาพี่หมีมาโอ้เอาพี่หมีมาเร็วๆพี่หมีพี่หมีพี่หมี พี่หมี พี่หมี